พ่อครูจ๊ะ ได้โปรดรับฉันเป็นศิษย์ได้ไหมจ๊ะ ฉันได้ยินมาว่า เรื่องร้องเรื่องรำ พ่อครูคือหนึ่งในพระนคร
พ่อครู ไอ้นี่มันมีนะ ฉันตั้งใจจะปั้นมัน เอาอย่างนี้ พ่อครูร้องรำให้มันดูเป็นขวัญตา ให้มันได้เห็นว่าทองแท้น่ะเป็นยังไง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอครับ
เอาอย่างนั้นสิ
ไม่ได้ร้องไม่ได้รำมานานแล้ว
<laughs> ตัวฉันเองก็ไม่ได้เห็นพ่อครูร้องรำมาตั้งนานแล้ว
อ้าว ตกลง ขอร้องลำงามอย่างไทย เพราะเกิดอยู่ใน สยาม มีทรัพย์ในดิน มีศีลในน้ำ ทุกคนมีความ รักใคร แม้แต่ในน้ำมีปลา ดูแต่ในนามีข้าว ผืนไตรลง ตรงยอดเสา มีพระเจ้า กราบไหว้ ทุกคนช่วยเหลืองเพื่อแผ่ แผ่นดินแม่ แผ่นดินพ่อ ให้ลูกหลานสานต่อ จำคำพ่อเขาไว้ ทุกคนจงภูมิใจเถิดก็เพราะ ได้เกิด เป็นไทย
ทองยังไงก็เป็นทองอยู่วันยังค่ำนะพ่อครู ไอ้ดิน เอ็งยังไม่รีบไปกราบฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อครูอีกหรือ
พ่อครูจ๊ะ ได้โปรดรับฉันเป็นศิษย์นะจ๊ะ
ดิน ข้ารับเป็นศิษย์